สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมาพร้อมสาวสีครับพี่น้องมื้อนี้มาพี่น้องมามื้อนี้เมนูอ่อมน้องควาย
บ่แม่นน้องงัว
บ่แม่นน้องงัวน้องควายพี่น้องเบิ่งมีแต่ไข่สาใหญ่ใหญ่อีหลีพี่น้องอันนี้น้อยเดียวได้เอามานี่นะครับไข่สาใหญ่ๆดำๆกับอิหยังก็เพิ่นว่าฮากกล้วยมันนี่ฮากกล้วยมันพี่น้องนี่ล่ะสีดำๆนี่ล่ะมันแซ่บครับน้องงัวน้องควายโอ้หลายไข่สาอยู่พี่น้องอ่อมใส่ผักอีเลิศอ่อมใส่ผักอันนี้
ไข่มันใหญ่กว่าอัน
ใหญ่ๆ
น้องงัวเนาะ
แม่นใหญ่กว่าน้องงัวหลายกับแจ่วตำหัวผักบัวใส่กับพริกป่นพี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าวท้าวบ่เว้าหลายใหญ่ห่างติบข้าวใหญ่ <laughs> เอาวางไว้ใส่เลยเอาวางไว้ลุ่มเนาะวางไว้ลุ่มวางไว้ลุ่มนี่เอาไว้ลุ่มพี่น้องเอาวางไว้ลุ่ม
กินข้าวอิ่มแล้วล่ะหากอยาก
กินข้าวอิ่ม <laughs> พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องอู้แดดขนาดมื้อนี้ฮ้อนเอ้าเบิ่งที่ข้างหลังอุ้ยแดดเงาแดดน้อยนึงโอ้เขาก็ติดมือเนาะบ่าวท้าวไปเล่นดิน <laughs> มาแซ่บๆนำกันพี่น้องจะจำแจ่วอยู่หอมห่วยๆไว้สดฮ้อนๆอีหลี
ค่ะมาไข่ซ้ายไง
โอ้ เอาไข่ละคำคำละไข่โลดเจ้านัวครับ
เหรอ
โอ้ปู่เพิ่นแล้วหรอวะขี่รถขึ้นมาแล้ว
บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย
มันใส่ปุ๋ยโอ้ไข่สาเบิ่งๆขอกัดสองคำเด้อพี่น้องเด้อโอ้มันแนมเบิ่งมันดำๆเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าของยังกัดสองครั้งเนาะ
<laughs>
อยากแหย่จักหน่อย
เมนูผักสุกครับมื้อนี้
ผักอิเลิศผักชีลาวผักบัว
โอ้ไข่สาใหญ่ๆใหญ่กว่าน้องงัวอีหลีใหญ่ครับ
คันบ่พอน้ำกับหม้อข้างๆมาเด้อ เอามาเป็นหม้อพุ่นเด้อพี่น้อง
มาเป็นหมอพี่น้อง โอ้ ยำกรุบๆดีขนาดนั้น
ข้อยสิกินแต่ฮากกล้วยมันดอก ไข่สาบ่ใหญ่
เอาไข่สามใหญ่กินบ่ได้ไข่สาไข่สามใหญ่ ได้คือเก่า โอ้ฮ้อนๆนี่หอมๆนี่สดคำใหญ่มันคัก
มีแต่ไข่ใหญ่ๆ
ควายคือยังตัวน้อยนึง
ควายตัวน้อยไข่สาบางใหญ่
ไข่สาใหญ่ๆ
บัดงัวตัวบางใหญ่ไข่สาน้อยๆ
แม่น มันน่องน้อย อันนี้น่องใหญ่
ควายแม่เฒ่าออกลูกมื้อเช้านี่พี่น้อง <laughs> ควายแม่เฒ่าออกลูกบัดน้องมันผัดลูกเขยได้กิน
ผู้เฝ้าก็แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่า ผู้กินก็แม่นบ่าวท้าวแล้วพี่น้อง
ก็สิยำได้
โอ้ม่วงคือเหลืองงามแท้
บักม่วงปูเอามาให้
นี่มะม่วงปูอันนี้พ่อเฒ่า อันมะม่วงเพิ่นมะม่วงปูบัดนี้เอ้า โอ้
เจ้าของบ่ทันใหญ่เนาะ ของเจ้าของก็แต่ปลูกพี่น้อง <laughs>
เฮ็ดเมนูอ่อมฝูงบินต่ำบ่
กินโลดเจ้าผู้เดียว
คือหลาย หลายเด้อ
อิหยัง
ไข่อิหยังมึง
ไข่อิหยัง
แล้วอยู่ในอันนั้นมันน่ะไม่ใส่มัน น้องออกเอง บนบ่าวท้าวออกเด้อพี่น้อง งัวควาย มันสิไข่สามสิแตกผ่านออกใหญ่ๆ
พอแต่เกิดมาก็ได้กินละน้องควาย
เอาบ่
ได้กินแต่น้องวัวเนาะ <laughs>
แม่น เอาตาไทยพี่น้องเบิ่งได้ไอ้น้องควาย แต่ว่ากินนี่โดนๆโดนอีหลี แต่กี้กินดูอยู่ เพราะว่า เฒ่าแม่เพิ่นเลี้ยง
แต่ว่า ควายตัวนี้บ่ได้เป็นลูกเลยเพราะว่าควายเจ้าของเลี้ยงเอง ควายแม่เฒ่าเลี้ยง เอาอีกจักไข่ก่อน
เอารวมหลายไข่อยู่
หลายไข่อยู่แต่ข้อยกินข้าวอิ่มมาแล้ว
อ้าว <laughs>
ข้อยเห็นเจ้าเห็นมันหอม
มันหอมมันจะแซ่บ
มากินก็แซ่บอีหลีจ้ะ เอากินมะม่วง นี่มะม่วงนี่พี่น้อง เขาเอิ้นมะม่วงอิหยังตัวนี้มะม่วงอกหล่องตัวนี้มะม่วงหยังมะม่วงแก้มแดง
ขึ้นมา สี
ม่วงแก้มแดง
มองแก้มแดง เสียงสร้างเพิ่นเคาะนะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดโรงรถ <laughs> เฮ็ดโรงรถอยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ย
กินมะม่วง
ฮากกล้วยมัน กรุบๆดีขนาด
มื้อนั้นเจ้ากินข้าวเหนียวทุเรียนบ่
นั่น
มื้อนี้ข้อยสิกิน
ข้าวเหนียวบักม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วง
<laughs> ข้าวเหนียวบักม่วงสูตรนี่ จิ้มเอาโลด จังคัก โอ้โห โอ้โหนะ โอ้ โอ้ยกินสะใจอีหลีน้องควายมันนี่ <coughs>
ของหวานตบท้ายเด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่ากินบักม่วงกับข้าวว่ากินว่าแม่นผู้เฒ่าพู้นน่ะ
กินมันบ่เฒ่า บ่เฒ่าดอกแต่
แสดงว่าผู้ใดกินอันอิหยังเกาะข้าวเหนียวบักม่วง เฒ่าเบิดติซะ <laughs> บ่เฒ่าเด้พี่น้อง สาวศรีนี่กินมาแต่น้อยๆพู้นเดะ เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นพากินเนาะ
เฒ่าแต่เช้าพี่น้อง แต่เอายังวัยรุ่นอยู่
แม่นบ่ ข้อยคือบ่เห็นเจ้าเล่นแอ่วปานใด
เดี๋ยว
แซ่บคักพี่น้อง เทื่อแรกเด้อค่ะนี่กินน้องควาย น้องควาย
ปฏิว่าคำบ่สุภาพติ
น้องควายไม่ใช่น้องวัว เออ เจ้าสิกินอยู่บ่ม่วงแก้มแดง
เออกินโลด
เอากินเด้อ
ข่อยบ่ทันเฒ่า
เฒ่าแต่ข้อยนี่ล่ะ เฒ่าก็ซ่างกินแนวแซ่บเนาะ
มันหวานบ่ลองมึงดู
ข้อยยอมเฒ่า หวาน
เผ็ดจวดจาดพร้อม
เป็นหยังน้อทาง
ขายหยังน้อ
2 โล 50น้องงัวน้องควายนี่บ่2 โล 50
ฟังคักๆเบิ่ง
ได้ยินแต่2 โล 50 2 โล 50
เกือบบ่เข้าปาก
เป็นจั่งใด มันบ่ล้มปากบ่
ยกขึ้นมาพอดี เป็นจั่งใด เบิดสองหน่วยแล้วบ่เดี๋ยว
สองหน่วยดิ มันขาวเนาะ
ข้าวหยังข้าวเดียวเบิด
คราวเดียวเบิด
เบิ่งกวดผักขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ผักก็ใส่ผักอีเลิศผักชีโอ้ยหอมเข้ากันตำตะไคร้ใส่พร้อม ไว้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ช่างเพิ่นตัดเหล็ก
มันเสียงดังเนาะ
เสียงดัง
แจ๊ดแจ๊ด <laughs>
ก็เลยบ่ถ่ายครับพี่น้อง
นั่งท่าบ่าวท้าวเด้อบัดนี้
มันช่วยกันเลย
ข้าวก็กำลังเขียว บ่มีหม้องสิใส่ล่ะ พุงหัวคอล่ะ พี่น้องรู้จักอยู่บ่เนาะพุงหัวคอ <laughs> มันเต็มท้องแล้วพี่น้องมันอิ่ม
หล่นอัง
<laughs> มันล้นมันอั่ง กินลงไปมันสิได้เอาออกทางเก่า <laughs> เอาอีกอยู่บ่น้ำมัน
เอาอีกนะ
<laughs> แนวใด ย่อหม้
มันต้องซดน้ำพี่น้อง
อย่อหม้อเทแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เทรด ตะกี้นี่โหยไข่สาเดียว กินน้ำมันกับยายมากคักพี่น้อง เอ้ยพุ่นน่ะพอละ
พอบ่
โอ้ยบวงเป็นร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้
ฝนก็แม่นสิตกมามืด
คัก บ่ตก
มืดไปมืดมาหลายไปหลายมาแล้วเบิดซ้ำ ฮ้อนบ่ตกมาซ้ำ
ฝนตัว
ข้าวก็ความงาม บางหม้องก็ได้กล้าก็ยาวแล้วบางหม้องก็กำลังสิตกกล้า
บ่ทันได้ก็มี
บ่ทันได้ก็มี
พี่น้องเพิ่นว่าแปดสองหน
แปดสองหนคนสองใจ แม่นอยู่บ่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ปากบ่แดงเด้อค่ะ <laughs> ย้านหลายๆท่านเพิ่นท้วงมา ปากบ่แดงค่ะมื้อนี้
อัน
เอาใจบ่าวท้าวนี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักปากแดงว่าซั้น
<laughs>
อย่าทาหลายปากแดงเพิ่นว่าข้อยบ่มักนะ เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คนเรามันมักบ่คือกันเดะ
ปลาม่วงข้อยกินนะ
เอ้า เขาว่าบ่กิน จักหน่อยก็สิได้กินบักม่วงแผ่นย่าแล้วบัดนี้ บักม่วงสุกก็ปู่ก็เอามาให้กิน <laughs> ย่าตากบักม่วงแผ่นแห้งย่าก็สิฝากบักม่วงแผ่นแล้วมาให้ลูกไผกินบัด
สามไข่สามบ่ทันได้ซูน เอาไปให้ปู่
โอ้เอาไว้ให้ปู่
เพิ่นบ่ได้กินจักเทื่อได้น้องควายตั้งแต่
ได้กินแต่น้องวัว
แม่นโดนแล้ว
เราก็สิเคยได้กินแหล้วเราหัก โดนเนาะเพื่อสิได้กิน
แม่น เพื่อที่ได้กิน บ่าวท้าวลองม่วงเป็นจั่งใด โอ้ยบักม่วงอัน บักม่วงหน่อยนะ
อ้างแต่ว่าเจ้าของเองได้จกข้าวเนาะเอาติดมือติดอันไว้
ติดมือ
เฒ่าคือกันล่ะตัวเจ้าก็ได้
โอ้ย กินม่วงกับข้าวเลยพี่น้อง ฮู้แล้วว่าเขาขายหยัง
ไปยัง
ข้าวเงาะ
<laughs> เลี้ยงหมูฟังจนว่า ได้ยินแต่2 โล 100 2 โล 100
ไข่กว่าอันนี้ยังกว่าเต่าอยู่ หยังเต่าขายเต่าบ่ เอาไปว่าเบิ่งฟังไปฟังมาเต่าดังฟืนก็ได้ดังด้านก็ได้เอ้าเต่าอิหยังคือดังก็ได้ เต่าพี่น้องขายเต่า
เต่า เต่า <laughs> บัดขายเกลือเด้ซะ
เกลือซื่อๆเด้อพี่น้อง เฮิงๆเกลือเด้อเพราะว่า <laughs> โอ้แซ่บแท้
แสดงว่าเฒ่ากว่าข้อยซั้น
แซ่บพี่น้อง โอ้ บนว่าอิ่มเด้อ แซ่บ อันนี้จ่งไว้ถ้าพอ บ่แม่นเงื่อนดอก เพราะว่าบ่ทันได้ซูน น้ำในหม้อก็ยัง <laughs> ผักในหม้อก็ยัง กินข้าวกับม่วงก่อน
ส่ำเก่าแล้วเนาะ เอาใส่ถาดไปพอแฮง มันอยู่ในถาดเดียวกันจั่งสิว่าบ่แม่นเงื่อนอยู่ <laughs>
ม่วงคือแซ่บแท้
เป็นนำคนปาด
แม่นบ่ เจ้าคือปาดแซ่บแล้ว
แล้วเมียเจ้าให้ผู้อื่นปาดนี่บ่แซ่บคือข้อยปาด เอาอีกอยู่บ่
ชูนะ โอ้ คักพี่น้อง โอ้ยแกงน่องก็แซ่บม่วงก็แซ่บเอาเบิ่ง เอาเบิดก่อน โอ้ย นี่มันต้องหักของแนวนี้ นี่พี่น้อง
กินปานปอกกล้วยเนาะ
โอ้ คักแน่อีหลี
กินของคาว เอาของหวานล้างปาก
โอ้ยคักพี่น้องโอ้แดดก็มาไล่ <coughs> เอาแซ่บๆครับพี่น้องแกงน่องควายนะครับควายพ่อเฒ่าออกลูก <laughs> เสร็จจวนบักท้าว <laughs> เสร็จจวนบ่าวท้าวนะครับสาวสีเพิ่นได้ กินหอมๆโอ้ย กินข้าวอิ่มแล้ว อิ่มก็มาซิมนำกัน <laughs> จังว่าเพิ่นกินบ่ได้หลายโอ้ ป๊าดคุงหัวคอเลยบัดนี้ โอ้ลมหาแต่สิมา
มันมันนัวใส่กัน
แม่น ใส่ตบท้ายด้วยของหวานมะม่วงพี่น้องว่าสิเห็นแกนก็อายพี่น้อง <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับเอาบรรยากาศบ่เขียวปานใดครับมื้อนี้เพราะว่ายังแดดยังแจ่มอยู่นะครับแดดยังแจ่มยังร้อนอยู่นะครับถ้าเป็นบรรยากาศในมื้อแลงแดดลมลมตกนี่แนวมือข้างหลังนี่โอ้ยเขียวแห้ง นะครับเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในพุ่นล่ะพี่น้องกำลังเขียวได้เบิ่งเขียวๆล่ะพี่น้องบัดที่นี่เพราะว่าเทิงหญ้าเทิงข้าว
จักตัวใดหญ้า
ส่วนมากสิเป็นหญ้านะครับ สิเอามาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ เทื่อแรกที่กินน้องควาย ออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็แซ่บๆ ครับ ไข่สาใหญ่ๆ อู้ หม้อบักใหญ่เต็มเลยพี่น้อง เพราะว่ามันน้องใหญ่นะครับ น้องใหญ่โดนๆ แถวบ้านบ่าวท้าวบ่ค่อยมีดอกครับ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงแต่งัวนะ ก็ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ